อา ถามถึงลูกชายนิดหนึ่ง เป็นไงบ้างตอนนี้พัฒนาการ
ก็ไปโรงเรียนครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าเตรียมอนุบาลแล้วครับ
อา
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องร้องเรื่องอะไรครับ ก็อยู่โรงเรียนตอนนี้ แต่จะมีอย่างหนึ่งคือ เราส่งผมส่งให้เรียนอินเตอร์ แต่ว่าเขาไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษ ฟังรู้เรื่องแต่ว่าไม่โต้ตอบกับกับคุณครูเป็นภาษาอังกฤษ ก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าจะยังไง แต่ก็เห็นว่าก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ถ้าเกิดว่า ก็ต้องมีการแบบจริงๆแล้วที่บ้านเราเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่คือไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะแบบว่าเขาก็อยู่ที่นั่นเขาจะใช้ภาษาอังกฤษเลย แล้วก็อยู่ที่บ้านก็กลับมาไทยล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ <coughs> ก็กำลังก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากเพราะว่าด้วยความที่เขายังเด็กอ่ะตอนนี้เขาอาจจะยังแบบว่าเหมือนเป็นช่วงที่กำลังปรับตัวอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งครับ
ปรึกษากับคุณครูอะไรอย่างงี้ไหมคะ
หือ
ปรึกษาได้ปรึกษากับคุณครูวิธีแก้ปัญหา
คุณแม่เขาเข้าไปแต่ว่าตอนนี้คือคุณครูเขาก็พยายามจะให้เขาเริ่มแบบมีกิจกรรมแบบอย่างเช่นเอาของเล่นไปโรงเรียนและให้เล่าถึงของเล่นของเขาเอาหนังสือไปให้เล่าเป็นเป็นภาษาอังกฤษอะนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปดูเลยว่าเป็นยังไง
น้องเป็นคนขี้อายหรือเปล่าคะพี่น้ำ
ไม่ขี้อายครับแต่คือครั้งแรกๆถ้าเจออาจจะไม่คุ้นแต่ใช้เวลาสักประมาณห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวพอเขาคุ้นแล้วเขาก็เล่นปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะมีหัดให้พูดที่บ้านเราแบบชวนเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้อม
แต่เป็นศัพท์ซะมากกว่าจะถ้าสนทนากันเป็นประโยคยาวๆเลยอะเราก็เรียนโรงเรียนวัดน่ะให้ทำไงอะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงคืออยากจะที่อยากส่งลูกไปเรียนเนี่ยเพื่อให้ลูกเนี่ยแข็งแรงกว่าเราในตอนที่เราตอนเด็กเราก็เลยแบบว่าแต่คือด้วยความที่เขาเคยชินได้ใช้กับกับเพื่อนๆกับกับอาจารย์หรือครูที่โรงเรียนเนี่ยก็น่าจะทำให้เขาแบบว่าโอเคคุ้นเคยมากกว่าเพราะว่าตอนที่สมัยผมเรียนเนี่ยกว่าจะเริ่มเรียนก็เรียนตอนปห้าปหกอะไรเงี้ย แต่นี่ก็วางวางตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็น่าโอเคปิดทำไมครับระวังกลิ่นออกอะฮะ
ไม่ไม่
อ๋อ
เมื่อยค่ะ
อ๋อเมื่อย
พี่น้ำเขาไมค์สูงหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อา ห ส่งน้องไปเรียนนานยังพี่อันนี้
อ่าไปเรียนมาสองเทอมแล้วครับ
อืม
แล้วถ้าเกิด
เมื่อยอะ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วถ้าเกิดเขายังไม่พูดภาษาอังกฤษงี้ต่อไปจะให้เรียนภาคภาษาอังกฤษอีกไหมคะ
เออ
เดี๋ยวจะย้ายไปเรียนโรงเรียนวัดแล้วครับ <laughs> ก็ยังก็ยังเรียนอยู่อะครับแต่ก็คือแต่คือแค่มีถ้ามีความกังวลใจอะไรตอนนี้คือคงไม่มีเรื่องอะไรนอกจากเรื่องนี้นอกนั้นก็พัฒนาการเขาเป็นไปตามปกติดีอือฮึ
เออ
เล็งเห็นอะไรคะทำไมถึงให้เขาด้านสนใจด้านภาษาอังกฤษคะ
ผมเองอะคือเราเราผมใช้วิธีของผมนั่นก็คือว่าผมเองผมอ่อนภาษาผมรู้สึกว่าเวลาที่เราเราอ่อนภาษาเนี่ยบางทีเราเสียโอกาสอะไรไปหลายๆอย่างและเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขามีพื้นฐานในเรื่องภาษาเข้ามาบางทีมันก็จะทำให้เปิดโอกาสในในด้านอื่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าการเรียนวิชาชีพเนี่ยจริงๆมันก็มันก็จะดีกว่าและการเรียนวิชาชีพต่างๆทุกอาชีพมันต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักอะ การสื่อสารถ้าเรานอกจากภาษาไทยมีภาษาอื่นด้วยมันก็จะได้เปรียบคนอื่นเข้าไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีอือฮึ
น้องก็โตแล้วมี plan มีน้องคนต่อไปไหมคะ
ก็ปล่อยธรรมชาติแต่ยังไม่มีเลยครับก็ยังไม่มีแต่ก็ก็ยังปล่อยธรรมชาติอยู่ ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คือเดี๋ยวเขามาก็คงจะมาเองนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ ได้หมดครับแต่ใจจริงเรามีลูกชายแล้วคนต่อไปจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ได้อะไรเงี้ย ก็แต่ขอมีก็เหมือนอย่างที่เคยบอกว่าขอมีแค่สองคนก็โอเคละให้โอเชียนเขาไม่เหงาแล้วก็ นั่นแหละก็อยากจะเลี้ยงเด็กอีกรอบนึงแล้วเพราะโอเชียนตอนนี้เขาก็เหมือนแบบทั้งเขาช่วยเหลือตัวเองพูดรู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากสื่อสารอะไรก็สื่อสารได้แล้วก็เลยตอนนี้ถ้าจะมี จะมีอีกคนหนึ่งก็ก็กำลังดีเพราะว่าระยะเวลากว่าจะท้องมันก็อีกประมาณประมาณ แปดเก้า เดือนอะไรเงี้ยมันถึง ก็เขาตอนนั้นเขาน่าจะรู้เรื่องกว่านี้แล้ว
เตรียมตัวมีการบำรุงอะไรบ้างไหมคะ
บำรุงอะไรล่ะครับตอนนี้ก็ไม่ได้บำรุงอะไรครับก็ถ้าออกกำลังกายก็ออกกำลังกายปกติอาทิตย์ละวันสองวันอยู่แล้วเตะฟุตบอลบ้างอะไรเงี้ยก็ ก็ผมว่าตอนนี้ผมว่าก็แข็งแรงดีนะในเรื่องสุขภาพ
พี่น้ำมองกลางค่ะมองกลาง
มองกลาง มีตรวจสุขภาพบ้างไหมคะพี่น้อง
น้องโอเชียนมีบ่นไหมคะว่าอยากมีน้องแล้ว
ถามเขาว่าอยากมีน้องไหมเขา เขาบอกว่าเขาไม่อยากมี
อ้าว
อ่า
แต่ถามแต่ถามเราก็ตะล่อมถามไปเรื่อยๆอ่ะแล้วอยากมีน้องผู้หญิงอยากมีน้องผู้ชายอยากมีน้องผู้หญิงแต่อ้าวทำไมไหนบอกอยากไม่อยากมีไง
อ่า
เออ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเดี๋ยวแกล้งเพื่อนแกล้งน้องแกล้งอะไรเงี้ยเขาบอกจะ ถามไปโรงเรียนว่าไปทำอะไรก็ไปแกล้งแกล้งเตะบอลแล้วแกล้งเพื่อน แล้วคงมีน้องก็เดี๋ยวแกล้งน้องอะไรเงี้ยก็พูดไปงั้นน่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่หรอกครับพอเวลาเขาเขาเล่นกับเด็กคนอื่นเขาก็จะเล่นดีผมว่าเชื่อว่าเวลาที่เขาเกิดมีน้องเขาก็น่าจะดูแลน้องดี
อย่างน้องโอเชียนมีแววเหมือนพี่น้ำบ้างไหมคะเรื่องการแสดงแบบว่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาก็เป็นคนที่เด็กร่าเริงสนุกสนานดีนะครับก็ก็ดีผมพอเห็นแล้วเราก็ ก็ดีเราก็ happy ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเขาร่าเริงสดใสดีพอเวลาเขาจะป่วยหรือไม่สบายอะไรเงี้ยเราจะดูอาการง่ายคือเขาจะซึมบางครั้งเขาแบบไม่สบายนะเขาก็ยังเล่นนะเราก็เลยแบบบางทีนอกจากเขาจะเป็นแย่ๆหนักๆจริงๆเราถึงจะรู้อาการอ่ะ
อืม
เพราะเขาเล่นเยอะ อือ
จะดันน้องเข้าวงการบ้างไหมคะ
การไหมคะ
ให้เขาเรียนอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับมันให้ดูเป็นการงานไปถ้าเกิดว่ามีใครสนใจให้ติดต่อเข้ามาเป็นดูเป็นงานๆกันไปดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบเล่นประจำประจำอย่างเช่นละครหรืออะไรที่มันยาวๆอะไรเงี้ยก็คงจะเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่ากลัวเป็นภาระคนอื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากให้เขาเล่นสนุกสนานให้เขาสมวัยของเขาดีกว่า
แต่ถ้ามีติดต่อถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ก็ยินดีพร้อม
ก็ก็ก็ดูรายละเอียดว่ามันยากง่ายอะไรยังไงก็ดูก่อนว่าลูกเราทำได้ไหมแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้างานระยะสั้น
มันมีต่อ
ตอนนี้มีติดต่อมาบ้างไหม
บ้างไหมคะ
ๆ ยังไม่มีเลยครับแต่พ่อเนี่ยก็ทำงานอยู่แล้วไม่เป็นไรก็เกิดว่าจริงๆไม่ต้องทำงานหรอกเพราะผมเองผมก็มีเรี่ยวมีแรงผมทำงานของผมได้ โอเคสามารถดูแลครอบครัวได้